โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Back Day กัน แต่จะที่ผมบอกได้ไหมคลิปที่คลิปล่าสุดนั่นแหละเออที่ผมบอกว่าผมจะ diet ใช่ไหมล่ะเออประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ คือมีแผนเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็คือ เอ้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังอยู่ฟิตเนสแล้วกันนะ มีแผนเปลี่ยนนิดนึง มันคืออะไรกันแน่แล้วก็จะคอยฟังดูแล้วกันนะเออ
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้เล่นหลังนะครับ Back Day เหมือนเดิมเลยที่เคยลงคลิปไว้ก็ใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูได้ในchannel ของเราเนาะวันนี้เรามี announcements มาพูดคุยกันมาประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับ มี information ข้อมูลใหม่มาก็คือเราจะเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยนะ จากที่ผมตั้งใจไว้ว่าจะ diet เอ่อห้าเดือนใช่ไหมอืม ปรากฏว่า เอ่อมีพี่คนหนึ่งนะครับอยู่ฟิตเนสแกก็เป็นเอ่อ bodybuilding อะไรนะ bodybuilder นะ แกมาชวนให้ผมไปแข่ง แข่งเพาะกายนะครับ เป็นของเอ่อมหาลัย กีฬามหาลัยแห่งประเทศไทยนะครับ เอาง่ายๆก็คือ เป็นการแข่งขันทั่วประเทศนั่นแหละนะ เราก็จะต้องไปเจอกับใครหลายๆคนนะครับ ผมก็ก็พูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งเออเขาก็ค่อนข้างโน้มน้าวนะ พี่เขาก็โน้มน้าวผมนะ ว่าเออนู่นนี่นะ ลองหาประสบการณ์อะไรอย่างนี้ดู ผมก็เลยอ่ะ ให้ตรงกับห้าเดือนที่เราจะ diet พอดี ก็โอเคครับ ผมจะลองลงแข่งเพาะกายดูนะ เป็น first time เลย first show ever ของผมเลยนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็ อืม ยัง feel แปลกๆอยู่นะครับ <laughs> ยังตื่นเต้นมากเลยนะ ตอนที่ได้ยินมีคนมาชวนให้ไปแข่งก็โอเค ยังตื่นเต้นอยู่ ก็ <laughs> ก็นั่นแหละ เออ แล้วก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า เอ่อ หุ่นผมที่เป็น best form ตอนแรกว่าจะ diet แค่ให้ดูแบบสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่น่าใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว น่าจะลงไป แปดถึงหกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ก็ติดตามชมกันครับว่าจะเป็นเช่นไร อืม เจออะไรใหม่ๆทุกทีเลยนะ เออ ก็ผิดแผนนิดหน่อย แต่ก็เป็น เออ เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะครับ ก็ขอบคุณและสวัสดี เจอกันใหม่ครับ See you and goodbye.
Diamonds are forever, but all we need is just tonight. A monumental tremors that can freeze the speed of light. Just like particles that's falling from heaven, all over the stars. Hear you calling for me. Hear you.